เอ๊ะ
ต้องมาจาก สนามบิน ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
อยู่สิงคโปร์มา
อยู่สิงคโปร์
อากาศเมืองไทยร้อนมากเลยค่ะ
อืม
มากับลูก <laughs> มากับลูกนิโก หายอยู่ ไฮ ไฮ เอาไออยู่ เอาไออยู่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายดิทักทายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย
เนี่ยบ้า
เพิ่งลงมาจากสิงคโปร์ บ๊ายบายจูบดิ บายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน แค่ก่อนเร็วๆ
โอ้โหมาไกลด้วยมาจากสิงคโปร์ ใส่ ใส่รองเท้าแตะ
บ๊ายบายก่อนให้
ใส่รองเท้าแตะเนี่ยนะ
เน็กบ๊ายบายก่อนเร็วๆบายกล้องก่อน บาย บาย
ลูกนิโกจริงๆเชื่อ เชื่อว่าลูกนิโก
เหนื่อยแล้ว
ทำงานที่ไหนนะคะ
เออไอ เออ ที่ไหนล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไปทำลอดช่องมาค่ะ
มาจากสิงคโปร์
ทำลอดช่องมา นี่ไปรับลูกจากแอฟริกามาค่ะแอฟริกาใต้ ให้ก่อนให้บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาเจบด้วยเจบเจบด้วยครับ
อื้อหือ มันคืออะไรนะลูก
มิกครับเตะ
อือหือ
เหนื่อยยัง ฮะ แต่อย่าอ้อนเนี่ยอย่าอ้อนมาเอากระเป๋า มิกเอากระเป๋ามาให้แล้ว ยายอ้อน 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 ยายอ้อนไหมอ่ะ อ่ะวางไว้ เอากระเป๋าเดินทางมาให้ มาจากสิงคโปร์เลยน่ะ ไป ไปไปบ้าน
อ้าวไม่ไปงี้หรอ
อ้าวอยู่ทำไมล่ะ
เออ
เอาบ้าของยายอ้อนเขาให้ยายอ้อนเอามายายอ้อนไปบ๊ายบายพี่ตีก่อนบ๊ายบาย มาแล้ว เร็ว ไป เร็วร้อนแล้วมาแล้ว นี่แหละเป่านี่แหละเป่ายายอ้อนมาแล้ว